สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ เรามาดูอีกสักชุดนะครับสำหรับ 2 ตัวบนนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะสรุปนะครับ จริงๆแล้วรอบนี้ก็ลงไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามาลงคลิปช้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะรวบรวมสรุปให้นะครับ เรามาดูชุดนี้อีกชุดหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เป็นชุดสรุปนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกัน ก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดู หลัก10ก่อนนะครับสำหรับ สูตรนี้ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดวันที่ อันนี้คำนวณจาก งวดที่ออก811นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา เป็นตัวเลข4ตัวนะครับหลัก10เข้ามา7งวดติด ตำแหน่งที่เรามาบวกกันเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับ งวดแรกนะครับ9บวก1บวก0นะครับเป็น10ได้เลข0ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ9 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13นะครับ ได้0913ผลรางวัลที่ออกคือ811นะครับงวดนี้หลัก10นะครับเราหาหลัก10หลัก10คือเลข1ตัวที่มานะครับคือเลข1งวดต่อมานะครับ5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0ลด1เหลือ9นะครับ9เพิ่ม2เป็น11 11เพิ่ม2เป็น13ได้0913เหมือนกันนะครับผลรางวัลที่ออกคือ997ตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข9งวดต่อมานะครับ9บวก5เป็น14 14บวก4เป็น18นะครับได้เลข8ลด1เหลือ7นะครับ7เพิ่ม2เป็น9 9เพิ่ม2เป็น11ได้เลข1ผลรางวัลที่ออก083ตัวที่มาหลัก10นะครับคือเลข8 งวดต่อมานะครับ4บวก0บวก2นะครับได้เลข6ลด1เหลือ5นะครับ5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9นะครับได้6 5 7 9ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก8 9 3หลัก10ตัวที่มาคือเลข9งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก1เป็น15นะครับได้เลข5 5เพิ่มโทษทีครับ5ลด1เหลือ4นะครับ4เพิ่ม2เป็น6 6เพิ่ม2เป็น8ได้5 4 6 8นะครับผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก051ตัวที่มาหลัก10นะครับคือเลข5งวดต่อมานะครับ6บวก9เป็น15 15บวก4เป็น19นะครับได้เลข9ลด1เหลือ8นะครับ8บวก2เป็น10 10บวก2เป็น12นะครับ ได้9802ผลรางวัลที่ออกงวดนี้404หลัก10นะครับตัวที่มาคือเลข0งวดถัดมานะครับ6บวก4เป็น10 10บวก6เป็น16นะครับได้เลข6ลด1ครับเหลือ5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9ได้6 5 7 9นะครับผลรางวัลที่ออกคือ6 1 6 6 1นะครับ ตัวที่มาหลัก10นะครับคือเลข6อันนี้สถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับงวดที่8นะครับงวดปัจจุบันอนาคตนะครับจะเดินต่อหรือไม่2บวก8เป็น10 10บวก5เป็น15นะครับได้เลข5 5ลด1นะครับเหลือ4 4บวก2นะครับเป็น6 6บวก2เป็น8 5 4 6 8นะครับตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรหลัก10บนนะครับ1ธันวาคมนะครับเรามารอลุ้นนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้ เป็นตัวเลข4ตัวนะครับถ้าเราเอา สูตรคู่คี่มาตัดนะครับ งวดนี้คิดว่าจะเอาตามสูตรคู่คี่นะครับ อันนี้เข้ามา7งวดนะครับสูตรคู่คี่เข้ามา9งวดนะครับยังไม่ผิด งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ เพราะว่างวดที่แล้วก็เข้ามานะครับงวดที่แล้วเราก็ลงไว้นะครับสูตรนี้ หลัก10ได้เลขคู่หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับของงวดที่แล้วงวดนี้ได้เลขคี่ได้เลขคี่นะครับหลัก10หลักหน่วยถ้าเรามาเปรียบเทียบชนกันตัดตั้งแต่งวดที่ออก811นะครับ 811 หลัก 10 ได้เลขคี่นะครับ งวดแรกนะครับ811ที่ออกได้เลขคี่ถ้าเราตัดตามสูตรนะครับได้เลขคี่ตัดเลขคู่ วันนี้ก็จะเหลือ913นะครับที่เป็นเลขคี่ ตัวที่มาก็ คือเลข1งวดต่อมานะครับ811งวดต่อมา งวดนี้หาผลของงวด811นะครับได้เลข7เป็นเลขคี่ออก811นะครับเลขหลัก10คือเลข1งวดต่อมานะครับได้เลข7อีกนะครับเป็นเลขคี่ เราก็ตัดเลขคู่ก็จะเหลือเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า2งวดนี้ได้เหมือนเดิม ก็จะเหลือ913นะครับตัวที่มาคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ ออก997แล้วนะครับมา คำนวณได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่ เลขคู่เราก็จะตัดเลขคี่นะครับตามสูตรก็จะเหลือเลข8ตัวเดียวนะครับงวดนี้ ก็มานะครับเลข8งวดต่อมานะครับ ได้เลขคี่นะครับเป็นเลข5ตัดเลขคู่ งวดนี้ก็จะเหลือเลขคี่อยู่3ตัวนะครับ5 7 9ตัวที่มาคือเลข9นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับได้เลข9เป็นเลขคี่ ตัดเลขคู่ ก็จะเหลือ5ตัวเดียวนะครับออก051แล้วก็งวดต่อมานะครับ ออก051แล้วนะครับคำนวณได้เลข2เป็นเลขคู่ ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือ0802นะครับออก404ตัวที่มาคือเลข0นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือเลข6ตัวเดียวนะครับ ออก661งวดนี้นะครับได้เลข5เป็นเลขคี่นะครับหลัก10ตัดเลขคู่ จะมาหรือไม่นะครับเหลือเลข5ตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับงวดนี้ อันนี้เรา เทียบ เอาสูตรคู่คี่มา ตัดดูนะครับ งวดนี้ในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ก็จะเหลือเลข5ตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขคี่ จะ เดินต่อหรือไม่นะครับทั้งสูตรคู่คี่และก็สูตรนี้นะครับ ถ้าสูตรคู่คี่เดินต่องวดนี้ผมว่าไม่น่าจะหลุดนะครับไม่น่าจะผิดนะครับถ้าสูตรคู่คี่เรายังเดินต่อนะครับ หลัก10ในสูตรนี้นะครับเราได้แล้วนะครับเลข5ตัวเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วย หลักหน่วยก็เข้ามาเหมือนกันนะครับจากงวดที่ออก811นะครับ7งวดติดเหมือนกัน หลักหน่วย เมื่อกี้ลืมบอกนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับของหลัก10หลัก10ก็จะใช้หลักพันนะครับบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2นะครับหลักพัน หลักหน่วยหน้าครั้งที่1แล้วก็10ท้ายครั้งที่2สูตรคู่คี่นะครับงวดแรกนะครับ2บวก2เป็น4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11นะครับได้เลข1ได้เลข1ก็ลบ1เหมือนกันนะครับสูตรนี้ลบ1นะครับเหลือ0 0บวก2เป็น2 2บวก3เป็น5นะครับ ลบ1บวก2บวก3นะครับได้1 0 2 5ผลรางวัลที่ออกงวดนี้ออก811นะครับหลักหน่วยนะครับอันนี้เราหาหลักหน่วยแล้ว ตัวที่มานะครับ คือเลข1งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น16บวก8อีกเป็น24 24บวก3เป็น27ได้เลข7ลด1เหลือ6นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11นะครับ ได้7 6 8 1ผลรางวัลที่ออกงวดนี้997นะครับ997หลักหน่วยนะครับคือเลข7งวดต่อมานะครับ8บวก8อีกเหมือนกันนะครับเป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก9นะครับเป็น33ลด1นะครับ เหลือ2 2บวก2เป็น4 4บวก3นะครับเป็น7ได้3 2 4 7นะครับหลักหน่วยตัวไหนจะมานะครับออก0 8 3หลักหน่วยตัวที่มานะครับเลข3งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก8เป็น29ได้เลข9ลด1นะครับเหลือ8 8บวก2เป็น10 10บวก3เป็น13นะครับ เอาตัวท้ายนะครับก็จะได้9 8 0 3ผลรางวัลที่ออกงวดนี้893นะครับตัวที่มาหลักหน่วยนะครับคือเลข3เดี๋ยวเราจะตัดคู่คี่ ให้อีกเหมือนกันนะครับกับสูตรหลัก10เมื่อกี้ งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18นะครับ18บวก9เป็น27 27บวก5เป็น32นะครับได้เลข2ลด1เหลือ1นะครับ2ลด1เหลือ1 2บวก ตัวที1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6นะครับ ได้2 1 3 6ผลรางวัลที่ออกงวดนี้051หลักหน่วยตัวที่มานะครับคือเลข1 งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น16บวก8อีกเป็น24 24บวก9ก็เป็น33นะครับได้เลข3ลด1เหลือ2นะครับ2เพิ่ม2เป็น4 4เพิ่ม3เป็น7 3 2 4 7ผลรางวัลที่ออก404นะครับ หลักหน่วยตัวที่มาคือเลข4งวดต่อมานะครับ0บวก0บวก0บวก2นะครับ0บวก0บวก0บวก2ได้เลข2 2ลด1เหลือ1นะครับ1เพิ่ม2เป็น3 3เพิ่ม3เป็น6 2 1 3 6ผลรางวัลที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ611หลักหน่วยนะครับคือเลข1ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก2เป็น20นะครับได้เลข0ลด1นะครับ เหลือ9 9เพิ่ม2นะครับบวก2คงที่เป็น11ได้เลข1 1ตัวนี้บวก3คงที่นะครับเป็น14ได้4ลบ1นะครับตัวแรกแล้วก็บวก2บวก3นะครับ ก็จะได้0914จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา หลักหน่วยนะครับ1ธันวาคม63นะครับเรามา รอลุ้นนะครับว่าจะ มีมาหรือไม่นะครับ ในสูตรนี้0914หลักหน่วยบน ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยล่างคูณด้วย3คงที่นะครับหรือว่าบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยร้อยท้ายครั้งที่1นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ ลบ1บวก2บวก3ทีนี้ถ้าเราเอาสูตรคู่คี่มาตัดนะครับสูตรหลักหน่วย เพราะว่า งวดนี้ก็ได้เลขคี่นะครับเดี๋ยวเราจะตัดย้อนหลังให้ดูนะครับจาก งวดเดียวกันนะครับ งวดที่ออก811นะครับคำนวณเลขคี่ได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับ ได้เลขคี่งวดแรกเป็นเลขคี่ถ้าเราตัดเลขคู่ก็จะตัด0ตัด2ก็จะเหลือ1กับ5นะครับเหลือ2ตัวเป็นเลขคี่ งวดถัดมานะครับได้เลข3เป็นเลขคี่ ตัดเลขคู่ก็จะเหลือเลข7กับเลข1นะครับ ที่เป็นเลขคี่ งวดแรกเลข1มานะครับงวดที่2เลข7มานะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับได้เลขคี่อีกนะครับเลข9ออก038นะครับได้เลข9 ได้เลข 9 เป็นเลขคี่ตัดเลขคู่ก็จะเหลือเลข 3 กับเลข 7 นะครับออก 083 นะครับ งวดต่อมานะครับได้เลข 3 นะครับ เป็นเลขคี่อีกนะครับ ได้เลข 3 ตัดเลขคู่ งวดนี้ออก 893 นะครับเลข 3 มางวดต่อมาอีกนะครับได้เลขคี่นะครับเป็นเลข 1 ตัดเลขคู่ ก็จะเหลือเลข 1 กับเลข 3 นะครับที่เป็นเลขคี่ ออก 051 เลข 1 มานะครับ ทีนี้งวดต่อมานะครับได้เลขคู่นะครับเป็นเลข 2 ตัดเลขคี่ ก็จะเหลือ 2 กับ 4 นะครับที่เป็นเลขคู่ออก 404 นะครับเลข 4 มา แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับได้เลข 3 เป็นเลขคี่นะครับตัดเลขคู่ ก็จะเหลือเลข 1 กับเลข 3 นะครับเป็นเลขคี่ออก 661 นะครับ เลข 1 มางวดนี้นะครับงวดนี้ได้เลข 1 นะครับเป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่เราตัดเลขคู่นะครับก็จะเหลือ เลข 9 กับเลข 1 นะครับที่เป็นเลขคี่ ทีนี้ถ้าเรามาจับคู่กับ หลัก 10 นะครับ ซึ่งตัดแล้วเหลือเลข 5 ตัวเดียว ก็จะ ได้ 2 ชุดนะครับ ก็จะมี 59 แล้วก็ 51 2 ชุดนะครับ หลัก 10 นะครับอันนี้หลักหน่วยนะครับตัดแล้วเหลือ 9 กับ 1 สูตรหลัก 10 ตัดแล้วเหลือ 5 ตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขคี่จับคู่ชุดก็จะได้ 2 ชุดนะครับ อันนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับวันที่ 1 ธันวาคม 63 นะครับ เป็น 2 ตัวบนนะครับสูตรนี้ แต่นี้ยังไม่สรุปนะครับเดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2 ตัวบน อันนี้เฉพาะสูตรนี้นะครับ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ ลองพิจารณาดูนะครับเฉพาะ2สูตรนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะซ้ำๆกันอยู่นะครับ เลข 5 เลข 5 นี้ก็ถือว่าเด่นนะครับในงวดนี้ หรือว่าถ้าใครชอบเลขคู่นะครับเดี๋ยวเราจะมารวบรวมสรุปให้ดูนะครับนอกจากเลขคี่แล้ว ถ้าเป็นเลขคู่ จะมีตัวไหน ที่เด่นนะครับที่ได้หลายๆสูตร เดี๋ยวเรามาดูกันในชุดสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบประมาณนี้นะครับในสูตรนี้ท่านใดชอบก็จะพิจารณาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรแล้วก็คิดค้นสูตรมา ตามหลักสถิตินะครับเอามาฝากกันแบ่งปันกันนะครับเผื่อท่านใดชอบ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ